กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการคุยข่าวกับวส919 นะคะ ยังคงอยู่กับดิฉันชัชลัยค่ะ แล้วก็ยังอยู่กับภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราจะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ กองบัญชาการกองทัพไทย โดยสำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดชุดบรรเทาสาธารณภัย ดำเนินการแจกจ่ายน้ำอุปโภคให้แก่ประชาชน ที่ประสบปัญหาภัยแล้งและขาดแคลนน้ำอุปโภค ณ บ้านหนองแวง ตำบลห้วยสัมภาษณ์ อำเภอประจักษ์ศิลปาคม จังหวัดอุดรธานี นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 35 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ลงพื้นที่เข้าสำรวจนะคะ เพื่อให้ความช่วยเหลือในด้านการพัฒนาส่งเสริมอาชีพ ของโครงการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชน และโครงการงานเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี 2568 ณ พื้นที่ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 31 สำนักงานพัฒนาภาค 3 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการประชาสัมพันธ์ วิธีการป้องกันฝุ่นละออง PM 2.5 และแจกจ่ายหน้ากากอนามัย N95 ให้แก่ประชาชน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและเด็ก เพื่อป้องกันและบรรเทาผลกระทบจากฝุ่นละออง PM 2.5 ณ บ้านไผ่เหลือง และบ้านพญาภู ตำบลในเวียง อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่านนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ